Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เปลี่ยนมาเป็น Book Review บ้างนะครับ หยิบเอาหนังสือเล่มหนึ่งเอามารีวิวนะครับ ชื่อว่า Think and Trade Like a Champion เขียนโดยคุณมาร์ค มิเนอร์วินีนะ ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้ซื้อมานานมากแล้ว แล้วก็ดองมานานเป็นผมว่าเป็นหลัก ปีเลยหรือหลายปีด้วยซ้ำแต่ก็สุดท้ายก็ได้มีโอกาสหยิบมาอ่านแต่ก็ยังไม่มีเวลามารีวิวเนาะ วันนี้เลยขอน่าจะต้องใช้เวลาสัก 2 ตอนในการรีวิวเรื่องนี้ หนังสือเนี่ยจะพูดถึง Trader นะ Trader ก็คือคนที่ซื้อขายหุ้นในระยะสั้นนะ แต่ว่าผมรีวิวเนี่ยจะเป็นเรื่อง mindset ซะเยอะ เพราะว่าไอ้ที่บอกว่า ต้องดู indicator ตัวไหนอย่างไรเนี่ย อันนั้นนะไปอ่านหนังสือ เพราะว่ามันต้องดูกราฟดูอะไรนะครับ อันนั้นก็ไปศึกษากันเองได้ แต่ว่ามันมีบทเรียนสำหรับคนที่ไม่ได้เป็น Trader เนี่ยผมว่าบทเรียนหลาย ๆ เรื่องเนี่ยเอาไป apply หรือว่าประยุกต์ใช้กับชีวิตเราได้เช่นเดียวกันนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ข้อที่1เนาะ บอกคนที่จะสำเร็จเนี่ยเขาจะมองหาบุคคลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นฮะ เช่นสมมติคุณอยากจะเป็น Trader คนซื้อขายหุ้นประสบความสำเร็จ เขาก็ต้องหาว่าคนไหนนะเป็นคนต้นแบบ จะได้เรียนรู้จากคนนั้นนะ เอาเรื่องอื่นก็ได้นะครับ เราอยากจะเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จ เราก็ควรจะมีนักร้องต้นแบบ ไม่ได้แปลว่าเราต้องก๊อปปี้เขานะ แต่เราจะมองเห็นว่าเขาใช้วิธีไหนในการร้อง แนวทางไหน เสร็จแล้วเนี่ยมองหาต้นแบบไม่พอฮะต้องวางแผน เราจะต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 ระหว่างทางเราต้องยอมรับความล้มเหลวและเรียนรู้ คือมันไม่มีใครหรอกครับที่เส้นทางมันเป็นเส้นตรง พอเจอคนต้นแบบปุ๊บวางแผนปุ๊บสำเร็จเลย น้อยน้อย เพราะนั้นระหว่างทางเนี่ยคุณต้องยอมรับว่าคุณล้มเหลว ถ้าไม่ยอมรับเราก็จะบอกว่าโทษสิ่งแวดล้อมไปเรื่อยเนี่ยเราก็จะไม่ได้ปรับปรุงและเรียนรู้นะ ที่สำคัญนะคิดอย่างเดียวไม่ทำเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสาเหตุหลักเลยนะที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ เพราะนั้นต้องลงมือปฏิบัติ พอปฏิบัติเสร็จจะได้ผลลัพธ์ก็เรียนรู้ ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ลักษณะของคนสำเร็จจะมีลูปแบบนี้ เพราะนั้นไม่ใช่หนังสือเรื่อง Trader ก็จริง เรื่องการซื้อขายหุ้นระยะสั้นก็จริง แต่ว่า มันเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกเรื่องเลย ข้อ 2 ครับ คนที่จะสำเร็จเนี่ยจะไม่ปล่อยทุกอย่างขึ้นกับโชคชะตา เขาจะโฟกัสไปที่จุดหมาย สมมติ Trade หุ้นเนี่ยไม่ได้ซื้อหุ้นแล้วลุ้นนะอันนั้นเขาเรียกพนันนะ Trade หุ้นเนี่ยเขาต้องโฟกัสว่าเขาจะ จุดหมายของเขาคืออะไร วิธีการเขาคืออะไรอย่างไร เขาจะต้องมี action เขาจะต้องมีการศึกษาปรับปรุงเรียนรู้ ไม่ใช่ซื้อหุ้นแล้วลุ้นเลย นะ ข้อ 3 ถ้าเราอยากเป็นอย่างใครเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องคิด อย่างแรกที่เราต้องทำเนี่ยคือเราต้องคิดให้เหมือนกับเขาก่อน คืออันนี้น่าสนใจนะ สมมุติว่าผมอยากจะเป็นแบบวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ย อย่างแรกที่ผมต้องคิดนะ คือเอ๊ะ วอร์เรน บัฟเฟตเขาคิดยังไงนะในเรื่องของการ Trade หุ้น ซึ่งมันมีหนังสือให้ศึกษาเยอะ เรื่องอื่นก็ได้นะครับ เราอยากเป็นอย่างใครเนี่ย อย่างแรกคือเราต้องคิดให้ได้เหมือนเขาก่อน หรือใกล้เคียงกับเขาก่อน เพราะความคิดมันจะนำมาซึ่ง action ข้อ 4 ครับ อยาก Trade ให้สำเร็จไม่ใช่แค่เพิ่มชั่วโมงในการ Trade แต่ต้องปรับปรุงตัวเองอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เกิดความก้าวหน้า คือเพิ่มชั่วโมงมันเพิ่มประสบการณ์ก็จริง แต่ถ้าเกิดเราไม่ปรับปรุงตัวเองนะ มันก็ทำซ้ำๆอ่ะ ขาดทุนยังไงก็ยังขาดทุนอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา Trade หุ้นอ่ะบางคนเนี่ย Trade มาตั้งนานก็ยังขาดทุนเนาะ เพราะว่าเราเอาแค่เพิ่มชั่วโมงเพิ่มประสบการณ์ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้เรียนรู้ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญแน่ๆ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่ไม่แพ้ประสบการณ์ คือการเรียนรู้ ผมไม่ได้ห้ามเพิ่มชั่วโมงในการ Trade นะ เพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยเวลาเรามีชั่วโมงในการ Trade เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะเรียนรู้เพิ่มขึ้น แต่ว่าเพิ่มแค่นั้นน่ะมันไม่พอนะครับมาดูข้อถัดไปนะครับ ที่ผมจดเป็นข้อคิดไว้นะครับ ข้อ 5 ครับ เรามีทางเลือก 2 ทางครับ คือทำต่อจนสำเร็จ หรือไม่ก็เลิกทำคือข้อนี้เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เราเห็นนะว่า จริงๆแล้วหลายคนที่ไม่สำเร็จไม่ใช่ว่าไม่เก่ง แต่ทำไม่สุดทาง พูดแบบนี้ผมโน้ตไว้นิดนึงนะ เพราะว่าก็เป็นคนที่สนใจเรื่องนี้ แต่ก็ไม่ใช่ดันทุลังนะ ต้องพูดแบบนี้ทำสุดทางเนี่ยคุณต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะ คือไม่ใช่ว่าใช้วิธีนี้ไม่ work อาจารย์นพดลก็บอกให้ทำสุดทางก็ทำไป 10 ปี ก็ยังไม่ work ไอ้อย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเรียนรู้ด้วย แต่ว่าอย่าเพิ่งล้มเลิกง่ายเกินไปนะครับ บางอย่างเนี่ยทำแป๊บเดียวแล้วมันไม่ได้ผล แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ work คุณยังไม่รู้เลย คราวนี้มีคำถามต่ออีกนิดนึงฮะแล้วเมื่อไหร่จะรู้อ่ะ ผมว่าในแต่ละเรื่องมันต่างกันนะ เขาถึงบอกให้หาบุคคลต้นแบบไง ศึกษาจากคนเหล่านั้นนะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยเขาใช้เวลานานแค่ไหน สมมุติว่าเอาเรื่องพอดแคสต์เนี่ย ถ้าบอกว่าทำสัปดาห์นึงไม่เห็นมีคนฟังเลยเนี่ยผมจะบอกเลยนะ ในฐานะที่คนทำพอดแคสต์มา 2,500 กว่าตอนว่าสัปดาห์นึงยังไม่เห็นหรอกครับ มันต้องเป็นปีเลยล่ะครับ เพราะฉะนั้นศึกษาทำต่อฮะ แต่ทำแล้วคนไม่ฟังลองศึกษาว่าเอ๊ะช่องนี้เขาคนฟังเยอะเนี่ยเขาพูดอะไรเขาพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่อง Trade อย่างเดียวนะครับ เรื่องอื่นๆด้วยนะครับ มาถึงข้อที่ 6 ครับ ความเชี่ยวชาญจะเกิดขึ้นได้เราต้องเลิกทำบางอย่างแล้วโฟกัสเรื่องเดียวจนสำเร็จ คือบางทีที่เราไม่เชี่ยวชาญเพราะเราทำเยอะเรื่องไง อย่างผมอะที่ผมได้เชี่ยวชาญเรื่อง OKR เนี่ยเพราะว่าผมทำเรื่อง OKR เรื่องเดียวฮะ ถ้าผมไม่ทำเรื่องบล็อกเชนด้วย digital marketing ด้วย AI ด้วยไฟแนนซ์ด้วยโอ้โหผมคงไม่เชี่ยวชาญสักเรื่องเพราะเวลามันจำกัดนะคุณจะไปเชี่ยวชาญทุกเรื่องยากมาก นักกีฬาที่เขาเก่งได้เหรียญทองเพราะเขาทุ่มเทกับกีฬานั้นประเภทเดียวฮะ เราเห็นน้องเทนนิส เล่นเทควันโดจนได้เหรียญทอง 2 เหรียญโอลิมปิกเนี่ยตำนานนะถ้าเขาไปว่ายน้ำด้วยตีแบดด้วยวิ่งแข่งด้วยเนี่ยเขาคงไม่ติดทีมชาติสักอันนะ ข้อ 7 ครับ ถ้าเราขาดความมุ่งมั่นเราก็จะมีแนวโน้มที่จะเลิกล้มสิ่งที่ทำได้ง่ายขึ้น อันนี้มันชัดเจนฮะบางคนเนี่ยไม่ใช่ไม่เก่งนะเก่งแต่ว่าไม่ขาดความมุ่งมั่น ทำแล้วเจออุปสรรคแล้วท้อแล้วก็เลิกเลย ต้องเสริมกล้ามเนื้อ ผมว่าความมุ่งมั่นเนี่ยคือกล้ามเนื้อ ใหม่ๆมันยากแหละ ผมรู้แหละ ผมก็เป็นนะ ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบดีเลิศเก่งกว่าคนอื่นเปล่าเลย แต่ว่าบทเรียนคือบางทีการทำไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ย ทั้งๆที่บางทีมันก็อาจจะไม่อยากทำเลยผลลัพธ์มันยังไม่ดีเหมือนไปฟิตเนสเนี่ย ไปแล้วมันก็หนักเบื่อเซ็งอะไรเงี้ยแต่ถ้าทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวกล้ามเนื้อมันก็จะขึ้นนะ ข้อ 8 ครับ สุดยอด Trader เนี่ยจำเป็นต้องเรียนรู้ในการทำอะไรที่ฝืนธรรมชาติ คือบางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับไม่อยากเลยไม่อยากเลย แต่ถ้าคุณมีระบบอะซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะ เช่นการ cut loss การตัดขาดทุนเนี่ย โดยธรรมชาติมนุษย์ไม่ค่อยอยากที่จะยอมรับแหละว่าตัวเองพลาด บางทีตัดขาดทุนนี่มันฝืนจริงๆนะ มันมีความรู้สึกว่าแบบ เดี๋ยวก็ขึ้นป่ะ อย่าเพิ่งตัดเลยไหมอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณไม่ฝึกเรื่องพวกนี้นะ คุณอาจจะขาดทุนจนเจ๊งเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายอย่างมันอาจจะต้องทำโดยที่มันฝืนธรรมชาติของมนุษย์โดยทั่วไปนะครับ ข้อ 9 ครับ การ Trade หุ้นเนี่ยเหมือนกับการทำธุรกิจ เราต้องมีแผนการที่คิดไว้เป็นอย่างดีก่อน คือผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเราทำธุรกิจส่วนใหญ่นะเราจะคิดแล้วคิดอีกนะ จะทำยังไง จะเปิดร้านที่ไหน จะขายใคร ทำแผนธุรกิจเยอะแยะมากมาย ขนาดทำขนาดนั้นบางทียังเจ๊งเลยใช่ไหม แต่เขาบอกคน Trade หุ้นชอบเข้ามา Trade เลย โดยที่ไม่มีแผนอะไรทั้งสิ้น ซึ่งอันนั้นนะยิ่งเจ๊งหนักเลย มันเหมือนเราทำธุรกิจโดยที่อยู่ดีๆก็เอาเงินไปลงทุนเลย เขาบอกเหมือนการ Trade หุ้นคุณก็ต้องใช้เงินลงทุน เงินทั้งนั้นน่ะแต่ทำไมตอนทำธุรกิจคุณคิดซะละเอียดเลย แต่พอคุณ Trade หุ้นคุณไม่คิดเลย คุณบอกว่าเพื่อนบอกไอ้ตัวนี้ดีคุณซื้อเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณใช้ mindset ของการทำธุรกิจเข้ามานะครับ ข้อ 10 ครับ ถ้าเราไม่มีแผนในการ Trade หุ้นเนี่ย เราก็จะคอยแต่หาเหตุผลเข้าข้างตัวเองเวลา Trade ชอบคำนี้เลย คือพอไม่มีแผนนะ พอราคาหุ้นมันตกคุณก็จะเข้าข้างตัวเองแหละ ที่คุณไม่ขายเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะขึ้น เศรษฐกิจมันจะดี นโยบายดีกำลังจะมา CEO เก่ง คือคุณจะหาเหตุผลที่คุณจะไม่ขาย หรือถ้าเกิดคุณซื้อเนี่ยคุณก็จะหาเหตุผลมาว่าบริษัทนี้มันรุ่งแน่นอนหามันก็มีเหตุผลให้คุณซื้อ ซึ่งมันไม่มีแผนไงซึ่งการทำแบบนั้นใช้อารมณ์ล้วนๆเนี่ยก็มีโอกาสพลาดสูง นะครับ 11 ครับ ถ้าอยากเก็งกำไรหุ้นเนี่ยเราต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะทำให้เกิดเรื่องที่ผิดคาดน้อยที่สุด คือการ Trade เนี่ยคือการเก็งกำไรเนาะซื้อในราคาที่ต่ำไปขายราคาที่สูง มันจะคนละ mindset ของ VI value investor ที่แบบลงทุนในบริษัทเติบโตไปกับบริษัทอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคือคุณจะซื้อแล้วขายอะบางทีอาจจะแบบวัน 2 วันขายหรือมากนานกว่านั้น แต่มันเป็นระยะสั้นเนี่ย คุณต้องเตรียมเรื่องต่างๆ ไว้เยอะเลย คือคน Trade จะไม่ได้แบบว่าโอ้โหไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นแบบนี้ คุณต้องคิด worst case scenario เป็นยังไง แล้วถ้าเกิดมันไม่ขึ้นจะทำยังไง แล้วมันจะต้องทำแบบไหนยังไง เตรียมไว้ก่อน เพราะนั้นเนี่ยจริงๆถึงผมว่านะ ถึงแม้จะเตรียมไว้มันก็จะมีเรื่องผิดคาด แต่ว่ามันจะเกิดน้อย ถ้าไม่เตรียมเนี่ยจะแบบ โอ้ตื่นตระหนกเลยทำไมเปิดมาหุ้นมันติดลบเยอะขนาดนี้นู่นนี่นั่น เราจะไม่มีแผนนะพอไม่มีแผนเนี่ย ก็การ Trade ก็จะเละนะครับ อ่ะมาดูต่อครับข้อ 12 ครับ เราต้องมีแผนสำรองครับ เพราะเมื่อเราถูกกดดันแผนสำรองจะช่วยเราได้ อย่างเช่นอ่ะเมื่อกี้ยกตัวอย่างนะแผนสำรอง ถ้าเปิดตลาดมาหุ้นติดลบ 50 จุด คุณทำไง หรือเปิดตลาดมาหุ้นที่คุณถืออยู่เนี่ยมันเปิดมาลบแบบ 20%เลยคุณทำไงเนี่ย แผนสำรองจะมีไว้เนี่ยเราจะรู้เลย 1 2 3 ถ้าต้องขายขายเลย หรือว่าอย่าเพิ่งขายหรือแล้วแต่ ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่มีคุณจะกดดันละเอ้ยยังไงจะขายไม่ขายจะขายไม่ขายเนี่ยก็จะตอนนั้นความรู้สึกละไม่มีแผนละการตัดสินใจจะไม่ค่อยมีเหตุผล 13 ครับ เวลาเราเจอปัญหาใหม่ๆ ให้เราเขียนวิธีการรับมือเอาไว้ และใช้สิ่งนี้เป็นแผนสำรองต่อไป แน่นอนครับบางทีไปเจอเหตุการณ์ที่เราก็ไม่คาดคิด จดไว้เลยฮะ เพราะต่อไปเนี่ยมันเกิดวันนี้ได้ มันก็เกิดในอนาคตได้ คุณจะได้มีแผน คืออย่างที่บอกแผนสำรองนี่มันก็สำรองได้ไม่หมดหรอก แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีแผนไว้อะ มันจะดีกว่า ถ้าคุณยังไม่มีตอนนี้คุณก็จดไว้ว่าเจอปัญหาแบบนี้คุณควรทำยังไง 14 ครับ ถ้าหุ้นร่วง ถึงจุด stop loss นะ ถ้าหุ้นร่วงถึงจุด stop loss รู้จัก stop loss ไหมฮะ จุดที่เราควรต้องตัดขายขาดทุน ให้ขายให้หมดโดยไม่ต้องคิด ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่นโยบายหรือว่าจริงๆในหนังสือมีวิธีการคำนวณ stop loss นะครับว่าควรคำนวณอยู่ที่เท่าไหร่ แต่สมมุตินะผมเอาง่ายๆ สมมุติว่า 5%หุ้นราคา 100 บาทเนี่ย เราจะตั้ง stop loss ไว้ 95 บาท นี่คือ 5%นะครับ พอถึง 95 เนี่ยห้ามเอาเหตุผลเข้าข้างตัวเองนะครับ ห้ามเอาเหตุผลว่า เออแต่เดี๋ยวมันก็จะ ขึ้นไหมอะไรเงี้ยไม่ ถ้าถึง 95 ขายหมด ทำไมอ่ะเพราะว่า พอถึงตรงนั้นถ้าเกิดคุณเอาเข้าข้างตัวเองนะมันจะหล่นไปเรื่อยๆพอหล่นไปเรื่อยๆนะคุณก็เริ่มเสียดายไม่เอาถือไว้ก่อนมันจะขาดทุนเยอะเกินไปแล้ว แล้วคนที่เจ๊งอ่ะส่วนใหญ่คือคนที่ถือไว้แบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงจุด stop loss จำเป็นที่ต้องปกป้องเงินต้นคุณ อาจารย์ถ้าเกิด ขายแล้วมันขึ้นก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆคุณไม่เจ๊งหมดตัว อันนี้คือหลักของ Trader เลยนะ เพราะนั้น Trader ต้องทำตามระบบ ทำตามวินัย ถ้าคุณไม่ทำตามระบบ ไม่ทำตามวินัยที่คุณตั้งไว้เนี่ย สุดท้ายอ่ะ คุณอาจจะเจ๊งหมดตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ อ่ะไปดู ข้อถัดไปนะฮะ ข้อ 15 ครับ Trader ทุกคนจะอยู่กับ 2 อารมณ์ครับ อารมณ์ 2 แบบ คือ 1 ตัดสินใจไม่ได้ลังเลเอาไงดีซื้อขายซื้อขายซื้อขาย กับที่ 2 คือความเสียดายผิดหวังลุงนี้ซื้อดีกว่า ลุงนี้ตอนนั้นขายดีกว่า ซึ่งไอ้ความรู้สึกนี้มันเกิดจากที่เราไม่มีแผนเนี่ย ถ้าคุณมีแผนนะคุณรู้เลยว่าต้องซื้อหรือต้องขาย ถึงแม้ว่าการซื้อหรือขายครั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นในทิศทางที่มันไม่ทำให้คุณได้กำไร แต่ว่ามันเป็นไปตามแผน เขาบอกว่าเชื่อในระบบนะ ถ้าแผนเราแต่เราต้องปรับนะ ไม่ใช่แผนนี้ทำให้คุณขาดทุนตลอดก็ทำแบบนี้ตลอดก็ปรับแต่ว่าคุณทำตามแผน แล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะพาคุณ ไปในทิศทางที่ ประสบความสำเร็จเองนะครับ ข้อ 16 ครับ หุ้นไม่สามารถจัดการความเสี่ยงของตัวเองได้ครับ เราต้องเป็นคนจัดการ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำหุ้นเนี่ย มันไม่มีหุ้นเสี่ยงไม่เสี่ยงมันอยู่ที่ตัวคุณนะ ถ้าเกิดคุณไม่มีระบบอย่าง stop loss แบบเมื่อกี้ หุ้นมันลงมาเยอะๆ คุณไม่ขายอ่ะแล้วคุณก็ถือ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 ไว้อ่ะแล้วคุณบอกหุ้นตัวนี้เสี่ยง หุ้นไม่เสี่ยงอ่ะตัวคุณนั่นแหละทำให้เกิดความเสี่ยง เพราะคนถือหุ้นอันนี้เขาขายออกไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปโทษหุ้นนะโทษตัวเอง ตัวเองนี่แหละครับที่เป็นคนที่ไม่ยอมจัดการความเสี่ยง เพราะว่า สุดท้ายจะกำไรหรือขาดทุนมันอยู่ที่การกดซื้อกดขายเรานะ มันไม่ได้อยู่ที่หุ้นนะ ถ้าเราเลือกหุ้นมาแล้วเรากดซื้อตัดสินใจซื้อก็แปลว่าเราก็ take risk ตรงนั้นแล้วถูกไหมถ้าเราเห็นราคาไม่ดีเราขายเราก็ปกป้องความเสี่ยงตรงนั้นละเพราะนั้นอยู่ที่ตัวเรา 17 ครับ เราต้องกำหนดราคาขายขาดทุนก่อนที่จะทำการซื้อหุ้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก ๆ เลยนะครับ ที่ผู้เขียนเนี่ยเขา concern ก่อนที่จะไปเรื่องกราฟเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องดูสัญญาณขึ้นสัญญาณลงอะไรเงี้ยอย่างแรกคือเขาบอกเขาจะไม่ซื้อหุ้นเลย ถ้าเขาไม่มีจุด stop loss จุดตัดขายขาดทุน เขาบอกดูเขาเปรียบเทียบนะ ผมว่าโหเปรียบเทียบนั้นแบบโดนมาก การ Trade หุ้นโดยไม่มีจุดตัดขาดทุนเนี่ยก็เหมือนขับรถโดยไม่มีเบรกโอ้โหโดนเต็มๆ คือเขาบอกว่าขับรถไม่มีเบรกคุณอาจจะขับไปได้สักพักหนึ่งตอนแรกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวรถก็ชน ไม่มี stop loss เดี๋ยวคุณก็ loss loss แบบหนักๆด้วย คือผมว่าเป็นบทเรียนนะ คือเราไม่จำเป็นต้องเจ็บหนัก แล้วค่อยมารู้ว่า โอ้ stop loss ดีกว่า จริงๆ ถ้าคุณเป็น Trader เนี่ยคุณต้องมีจุดนี้ จะคนละ mindset กับทาง VI อะไรเงี้ยนะ คนละคนละเรื่องนะ ไม่ได้ว่าแปลว่าใครเก่งกว่าใครนะ แต่ว่าสำหรับ Trader หรือคนที่ซื้อขายหุ้นเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ย อาจจะต้อง concern เรื่องนี้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องปกป้องไอ้ตัวเงินต้นของเรานะครับ 18 นะ หุ้นตัวหนึ่งเนี่ยจะอาจจะวิ่งจากจุด A ไปจุด B ได้สำเร็จ จุด A คือราคาซื้อหรือราคาที่คุณเล็งไว้ จุด B คือราคาเป้าหมายคำถามคือเราจะอยู่จนถึงจุด B ได้ไหมอ่ะเออ คุณก็ต้องมีวิธีการ Trade ที่แบบ สมมุติคุณคิดว่าหุ้นอันนี้มันขึ้นเท่าหนึ่งแน่นอนอะไรเงี้ยทำยังไงให้คุณ Trade แล้วคุณอยู่รอดจนกระทั่งหุ้นมันขึ้นเท่าหนึ่งคำว่าอยู่รอดหมายถึงว่าตัวคุณจะถือหุ้นนั้นๆแต่ไม่ได้แปลว่าต้องถือตลอดไปนะ คือมันมีจังหวะที่มันเสี่ยงคุณก็ต้องขายออก แต่คุณต้องกลับมาซื้อเพิ่มอะไรเงี้ย คือมันก็มีระบบอะแต่คนที่ไม่ไปถึงจุด B เพราะว่าคุณหลุดออกไปก่อนเนี่ยด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม อีกสักข้อนะ ข้อ 19 ครึ่งหนึ่งพอดีนะที่จดข้อคิดมาอีโก้นะคือความรับผิดชอบของเรา 100%คือบางทีอะที่เราไม่สำเร็จเนี่ยมันเป็นเพราะอีโก้ฮะเอ้ย ฉันเก่ง ฉันดูตลาดออก ไม่มีใครเก่งกว่าฉัน นู่นนี่นั่น พอคุณมีอีโก้เยอะอะคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณเอาอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมาเป็นตัวนำนะ ดังนั้นเนี่ยลดอีโก้ลงนะ เชื่อในระบบนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่แบบ เฮ้ย หนังสือดีว่ะเราอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้นะ ชื่อหนังสืออีกทีนะ เป็นหนังสือที่ผมว่าเป็น Trader ในตำนานหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ ใครที่เป็น Trader น่าจะรู้จักดีนะครับ แต่ว่าชื่อหนังสือคือ Think and Trade Like a Champion Mark Minervini เป็นคนเขียนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะครับสำหรับข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.